ส่งของเหรอคะ บ้านนี้เด้ มิมี่เหรอ สุดใจนะ มีรอบนี้ผ่าน สุดใจสุดใจ
เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศสมาคมผู้สูงอายุนะคะ วัยเกษียณสำราญนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ลูกเลยเจียว
ถ่ายรูปสวัสดีค่ะ
มาเมื่อเลย
สวัสดีค่ะ เอายายติ๋มสวัสดีจ้า จ้า
นี่กาลูกว่าโอนละโอนที่บ้าน
นี่นะ
บ้านที่เห็นกระตูเจนี่ก็คือหน้าว่าพอดีโอนโอนที่บ้าน
โอนหืนอยู่โอนหืนอยู่
โอ้ยหาว
เกมออกเกมออก
เกม
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์สด อันนี้
แต่ละปีมากการน้ำการดีเนาะ
การขายเหรอ
อันนี้คือผูกแขนปีใหม่นะคะ พี่ผูกแขนให้น้องสาวจ้า ก็เป็นญาติๆกันนะคะ ญาติแต่กับญาติติ๋มจ้า คุ้มหมู่11บ้านคำชะอีพากันโมน พากันผูกแขนต้อนรับปีใหม่ แล้วก็พาเด็กกินข้าวโมนก็โมนโมนทำเออมาเด้อ
เลือกเอาทุกแปดสี่อันเนาะแปดสี่เดี๋ยว
มันจะได้ถูกขายโลกไฟมัน มีเจ็บมีไฟให้ทั้งมีสีจุกมันรับเงินหมื่นมันตื่นเงินแสน
มัน
เป็นก็โพลใจของน้องของน้องเจริญเจริญเด้อเอาเอ้ยมันขันยืนได้ผู้เห็นหลักชักกันนี้ไปเฉลยเป็นก็โพลใจของน้องน้องของลูกของหลานเด้อมันยืนมันยืน สาธุสาธุ ทำ
โพกแล้วกันเยอะแต่ว่าไปน้ำเก่า
ยังแต่จุกแต่กันยาวเด้อคิงเด้อมาเป็นความสมัยอันทีไม่มาค่ะพาเด็กมาจำวัดได้เนี่ย แต่แก่สามารถไอ้สามีเสือแก่ว่ะ อัน ไอ้ยันตายว่าลูก
ไปแล้วเอ้ย
มาแท้ มาก้อนหมูแท้
มาก้อนหมูเด้ พ่อมาเด้ พ่อมาเด้
ว่าไม่ออก
เออ
มาได้กินพร้อมอิ่มพร้อมได้
ถ่ายไม่ทันเลย
เอาไป
ดิฉันถ่ายไม่ทันแกขอบคุณค่ะ
ยังมาสิ้นหวานนี่ เลข ตอนเดี๋ยววัด
ขอบคุณค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
บ้านนี้เอาเงินซื้อเลย ไม่เขาได้หลายกว่าเก่าเนาะ หลายกว่าเก่าเด้อ หนูได้ได้ดอกมันกาว่าน้องคือเลย
ยังไง
เอาปลอย ปลอยเอาอีบ่ปลอยเป็นผู้เดินหลายว่ะ
เอา โอนก็โอน
คุณแน่ว่าเอายิงไหวเต็งสะเบี้ยวยิง เอาจากมุโตกินเซ็ตมาลงเลยก่อน
เอาไปได้ ฮะนี่นะเขาเอสเพราะอัน เอสเพราะพัดจะเข้าก็ทอดไข่ตัวยังมาซ่อติ่งแม่ผู้ไป มีแม่ผู้ไปลงเพราะ ป้ากันเมื่อคืน อาศัยแค่นี้มันนิ่งก็ไล่ไปมัน
มือนี่แบบนี้เนาะบ้านเฮาสบาย แล้วผู้เฒ่าที่การของร้าน
การ